สวัสดีค่ะ นำคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ เมื่อรู้ตัวก็ไร้ตน เสียงนี้จะพาเราเดินทางเข้าสู่ความเข้าใจภายใน วันนี้ชวนทุกท่านมาร่วมพิจารณาถึง สิ่งที่ลึกซึ้งที่สุด สิ่งที่แม้ไม่มีอยู่จริง แต่กลับทำให้เราทุกข์อยู่ทุกวัน สิ่งนั้นคือ ตัวตน และหัวข้อแรกของเราคือ ผลของการเข้าถึงสภาวะแห่งการไร้ตัวตน คำว่าไร้ตัวตนหรืออนัตตา อาจฟังดูน่ากลัวเหมือนชีวิตจะว่างเปล่า แต่แท้จริงแล้ว การไร้ตัวตนมิใช่การสูญเสียอะไร แต่คือการปลดปล่อย ปลดปล่อยจากแบก แบกคำว่าเรา เขา ของเรา ของเขา พุทธศาสนาไม่สอนให้เราทิ้งตัวตนเพราะเกลียดมัน แต่เพราะเมื่อเห็นตามจริงแล้ว ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะยึดถือได้อย่างแท้จริง ทั้งกายนี้ใจก็ด้วย เปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้มีคำถามว่า เมื่อเข้าถึงไร้ตัวตน จิตจะเปลี่ยนอย่างไร แล้วถ้าเราสัมผัสความจริงข้อนี้ได้ จะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเลยคือ ความทุกข์จะจางลง ทุกข์ที่เคยแน่นจะค่อยๆคคลาย เพราะไม่มีเราที่จะต้องเจ็บ หรือเสีย หรือได้ ความโกรธจะเบาบาง เพราะไม่มีเขาที่เราจะโกรธ อย่างที่สองคือ จิตจะเบา เป็นอิสระ เราไม่ต้องคอยพิสูจน์ว่าเราเก่งพอหรือยัง ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องแข่งขัน เพราะไม่มีเราให้ต้องยกสูงหรือต่ำต้อย อย่างที่สามคือความอยากจะค่อยๆจางไป เพราะไม่มีตนที่ต้องได้ ต้องมี ต้องเป็น สิ่งที่เคยดึงดูดใจ จะกลายเป็นเพียงสิ่งที่มาแล้วไป สำหรับหัวข้อที่ว่า ชีวิตที่อยู่กับปัจจุบัน และความรักที่ไร้เงื่อนไข ขยายความต่อดังนี้นะคะ เมื่อไม่มีเราที่ต้องห่วงอดีต หรือควบคุมอนาคต จิตก็จะอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ปัจจุบันที่ไม่รีบ ไม่รอ ปัจจุบันที่เปิดรับชีวิต โดยไม่ต้องควบคุมมัน และยิ่งไปกว่านั้น ความรัก ความเมตตาจะกว้างขวางมากขึ้น เพราะไม่มีเขา ไม่มีเรา ไม่มีฝั่งตรงข้าม ความเข้าใจเกิดขึ้น โดยไม่ต้องอธิบาย ความเมตตาเกิดขึ้น โดยไม่ต้องพยายาม หัวข้อต่อมานะคะ ชื่อว่า ปลายทางแห่งความหลุดพ้น สภาวะแห่งไร้ตัวตน จึงไม่ใช่ภาวะที่สูญเปล่า แต่คือความสมบูรณ์แห่งการไม่ยึด และนั่นเองคือทางสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง เมื่อไม่มีใครยึด ไม่มีอะไรให้ยึด จิตก็หลุดจากวัฏฏะสงสาร สงบ เย็น เป็นอิสระ และไม่ต้องเกิด ไม่ต้องตายอีกต่อไป สรุปสั้นๆค่ะ การเข้าถึงสภาวะไร้ตัวตน ไม่ใช่การหายไป แต่คือการเป็นอยู่อย่างบริสุทธิ์ ไม่มีความกลัว ไม่มีความยึด มีแต่ความเมตตา ความเข้าใจ และความสงบ ขอเพียงเรารู้เท่าทันความยึด ฝึกมองเห็นตามความเป็นจริง และกล้าที่จะปล่อย โลกใบเดิมจะกลายเป็นสถานที่ที่เบากว่าที่เคยเป็น ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง หวังว่าเสียงแห่งความจริง จะสัมผัสใจท่านได้บ้าง ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ธรรมะสวัสดีค่ะ